สวัสดีครับ ผมวิทูลนะบกเหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าว TTV นะครับนะฮะ <coughs> โทษนะฮะอ่าในการเมืองก็วุ่นวายไปนิดหนึ่งฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะไหนก็ ก็มีการเลือกตั้งแล้ว ก็ของธรรมดานะฮะมีสอง พรรคสองขั้วนะฮะ อ่ะอย่างนี้นะฮะ พิธาเนี่ย พิธาเนี่ยเขา มาอันดับหนึ่งนะพรรคหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีสิทธิ์ได้ตั้งรัฐบาลถูกต้องไหมฮะ ก่อนอันดับแรกเลยก็ถูกต้องนะฮะเมื่อเสียงมากกว่า ก็ตั้งรัฐบาลได้ ทุกคนก็ยอมรับคนนี้ที่พิธาเหมือนกันนะฮะแต่ ไม่ยอมรับอยู่เรื่องเดียวแต่เหมือนกับสวบอกเลยก็ถูกต้องสวเขา <coughs> ว่า ทำอะไรก็ได้ไม่ใครว่าอะไรผมก็พูดแล้วล่ะว่าทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับ หนึ่งหนึ่งสองเขา สถาบันเป็นใหญ่นะฮะ ถ้า พิธาไม่ไปแตะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยยังไงก็ได้เป็นนายกเขาต้องเอาไม่มีอะไรที่ว่าไม่เอานะ ถ้าไม่ไปยุ่งหนึ่งหนึ่งสองอันนี้มันมีหนึ่งหนึ่งสองมาก็เลยมีการค้านขึ้นมานะถ้าพิธาลง เอ็ม โอ ยู ของพิธาทำไว้ว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่มีการว่าแตะ สถาบันเป็นหลักเป็น ประมุขแห่งชาติเลยทำไปเลยฮะ แล้วก็ จะไม่มีใครจะเข้ามาฝางนะฮะอันนี้เขาฝางเพราะเขากลัวไง กลัวว่าถ้าหากเกิดเหตุตูมมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดเรื่องเกิดปัญหามันจะวุ่นวายทั้งประเทศเขาจึงมีปัญหานะฮะ พระมหาพระมหากษัตริย์เนี่ยอันสูงส่งนะเพิ่งเป็นเป็นประมุขนะฮะฉะนั้นเมื่อว่าใครก็แล้วแต่แต่มหากษัตริย์ไม่ใครยอมหรอกครับ นะฮะจะแก้ให้ดีบอกจะแก้ให้ให้ดีมันถ้าแก้แล้วมันมันก็ดียากมันก็ต้องไปทั้งยวงอะฮะนั่นอย่าไปแก้อย่าไปแตะเขามหนึ่งสองเก็บไว้เลย นะฮะ ทุกคนต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะและเกิดเป็นคนไทย นะฮะ แล้วคุณก็ทำงานได้ก็แค่นี้เองเขาขอแค่นี้อย่าไปยุ่งหนึ่งหนึ่งสองจบไหมอ่าถ้าคุณบอกจบโอเคคุณก็อาจจะเป็นนายกอะฮะผมชอบการทำงานของคุณนะ รวดเร็วทันใจใช่ไหมเอาแค่ <coughs> คุณ วิโรจน์เนี่ยก็ทำงานดีไหมหรือนั่นหรือนี่โอเคนั่นแหละดีในสิ่งว่าจะไม่ต้องมีส่งมีสวยกันนะทำงานอาหารกินกันประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อน อันนี้ดี ผมชอบพนักงานของคุณนะคนรุ่นใหม่ไฟแรงผมชอบแต่มันมีติดเรื่องเดียวฮะคุณทำเรื่องนี้เสีย ว่าไม่ยุ่งเสีย กับมหนึ่งหนึ่งสองมันก็จบแล้วคุณก็ได้เป็นนายกฮะ นะ คุณอย่าลืม ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาก็เดินทางออกมาต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดนี่รักมากเลยนะทุกคนคนไทยรักพระมหากษัตริย์มาก พระมหากษัตริย์ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนมีแต่ช่วยเห็นไหมเกิดอะไรก็ช่วยช่วยช่วยไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนแม้นิดเดียว นี่คือสถาบันมหากษัตริย์ของเราไม่มีใคร จะคิดล้มล้างไอ้นั่นคือต้องเอาให้ตายคนที่ล้มล้างต้องเอาให้ตายนะฮะ สถาบันเราเป็นใหญ่และสูงสุดด้วย นะฮะ คุณพิธาไปคิดเสียใหม่นะถ้าคุณพิธาไม่แตะได้เป็นแน่นอนนายกนะฮะสวไม่มีสิทธิ์พูดหรอกนะ ถ้าหากว่าคุณทำตามที่ผมพูดเนี่ยนะคุณได้เป็นแน่นอนนะฮะอ่ะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะจากเหยี่ยวข่าว TTV นะฮะผมกวิทูลนะครับ คุณพิธาไปไป ไปไต่ตรองดูหน่อยนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ